วันนี้ครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นการ rebound สั้นๆแล้วกันเนาะก็คืออยู่ที่ประมาณ 27,800 นะครับเนาะที่บอกไว้เมื่อวานนะ ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีแรงที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าเนี่ยมีแนวต้านค่อนข้างหนานะครับนะในจุดนี้นะครับเนาะจะอยู่ที่บริเวณ 28,700 800 นะครับนะตรงนี้จะเป็นบริเวณที่หนานิดนึงเพราะมีแนวต้านแนวรับเก่านะครับเนาะเวลาตกลงมานี่คือไหลเลย แต่เวลาเราจะขึ้นอ่ะขึ้นยากเหลือเกินนะครับเนาะก็ คาดว่าตอนนี้มันกลับอยู่มาในกรอบนะครับมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับนะเหมือน BTC ยังอยากจะลงได้อีกนะครับเนาะก็ในรอบวันอาจจะขึ้นมา test ตรงนี้สามารถขึ้นมาได้นะ28,000 28,400นะใน time frame day สามารถมีโอกาสขึ้นมา test ตรงนี้ได้ แล้วก็ไม่ผ่านก็มีโอกาสลง 26,500เนี่ยแถวนี้น่าจะเป็นโซนที่น่าสนใจอีกทีนะครับเนาะ26,500 26,000ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นแนวที่น่าสนใจในการที่จะเก็บของได้ เพราะว่าถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ25,000เลย 25,500ถึง25,300ประมาณนี้นะครับก็สองแนวนี้ที่ตกลงมาจะน่าสนใจในการเข้าเก็บของเนาะ นี่เราจะเห็นว่าใน time ใน MA นะครับเนาะ MA เนี่ยมันกำลังจะเริ่มตัดลงนะครับเนาะในส่วนของ BTC ส่วน EMA เนี่ยมันตัดลงไปแล้วนะครับจะไวกว่านะ EMA จะไวกว่า ก็ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วก็เตรียมลงต่อ เนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นการทำ A B C หรือเปล่าลงมานะครับเนาะตรงนี้ A ขึ้นมา test แล้ว B แล้วก็ C ลงอีกทีหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็มาดูว่า A โซนข้างล่างเนี่ยจะเอาอยู่ไหมเนาะถ้าเกิดเอาอยู่ก็มีโอกาสที่จะฟอร์ม กลับตัวขึ้นไปได้อีกรอบนะครับเนาะก็ต้องรอพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง นะครับเนาะก็ตอนนี้ก็คือมันขึ้นมาเยอะก็ต้องลงแรงเป็นธรรมดานะครับในส่วนของ BTC เนาะ ก็หากเราตีกรอบ week ตกกรอบ week กรอบ week ก็ยังไม่ถึงเป้านะครับที่มันจะลงมาเนี่ยตรงนี้ นี่เป้าที่เรารอไว้ก็คือแถวนี้นี่ 25,800ถึง25,500นะครับเนาะ แต่โซน26,000ลงมาเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าเก็บของเนาะ โอ้แล้วก็ week ปิดเป็น engulfing ด้วยนะครับเนาะก็ต้อง อีกแท่งต่อไปเปอร์เซ็นต์สูงที่จะลงต่อนะครับเนาะในส่วนของ BTC ประมาณนี้แล้วก็เรามาดู Ether บ้างนะฮะ Ether อีกสักตัวหนึ่ง โอ้ Ether ก็เช่นกันนะมาปิดเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนาะ แต่ถ้าอีก week หนึ่งกลับมาเขียวเป็นแซนด์วิชนะครับเนาะก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะ ก็ต้องมาลุ้นนะแต่ Ether ตอนนี้ก็สามารถยืนอยู่ EMA 50 ได้นะ ก็คือต้องอาจจะมีย่อลงมานะเพราะว่าต้องรอให้เส้น EMA 25 ขึ้นไปยืนเหนือ 50 ให้ได้นะในส่วนของ week ก็อาจจะต้องย่อลงมาต่อไปนะครับเนาะแนว retest อยู่ที่ 1,900 นะครับนะ 1,900ขึ้นไปไม่ผ่านตกต่อนะครับเนาะ แนวรับถัดไปจะเอาไว้อยู่ที่โซนโอ้1,750 เลยนะครับนะ1780 และ 1750 นะครับเนาะในส่วนของ Ethereum นะครับนะ แนว retest มี 2 แนวนะ1,900 กับ 1930 นะครับในส่วนของ Ether ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆวันนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะไปวัด Matic อีกตัว Matic ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบ channel ในแนวรับ flag ขาขึ้นนะครับนะตรงนี้นะครับเนาะแต่ปิดไม่ค่อยสวยเนื่องจากเป็น engulfing ลงมา แล้วก็ปิดอยู่ ต่ำกว่าเส้น EMA ทั้งสองเส้นนะครับ เนี่ย EMA 25 เรานะอุตส่าห์ขึ้นมาจะตัดอยู่แล้วนะครับนะสุดท้ายก็เหมือนจะทำโค้งลงนะครับนะในส่วนของ Matic ก็เสียดายนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับเนาะ เป้าที่จะหลุดลงไปสามารถลงมาแนวเก็บของโซนเดิมนะครับ มีโอกาสลงมาที่เดิมได้เลย 0.68 นะ 0.68 นะครับนะเป็นเป้าแรกเป็นโซน demand zone เก็บของตรงนี้นะครับ ตั้งแต่โซน 0.8 จนถึง 0.7 และ 0.68 นะครับนะตรงนี้นะครับนะเป็นโซนเข้าเก็บของในส่วนของ Matic ก็น่าสนใจ แต่ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถกลับตัวขึ้นไปได้นะครับนะถ้าไม่หลุดโซนเนี่ย โซน1แล้วกัน1ถ้วนนะ โซน1ถ้วนแล้วกันนะครับเนาะอาจจะมีไส้ลงมาที่ 0.9 นะ แต่ก็โซน 1.0 แล้วกัน ก็เป็นแนวสำคัญนะครับ ในส่วนของ Matic โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ